สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิก ร้อยแปดเลขรวยที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็จะมาคำนวณคลิป สอง ตัวบนปักหลักค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วเข้า เก้าเจ็ด เต็มๆค่ะ งวดนี้ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้พิจารณาตัดสินใจ จะได้รีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งก่อนที่จะหาไม่ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวติดเลขดังติดเลขอั้นอีกนะคะ อ้าวก็ลองมาดูนะคะ ถ้าใครมั่นใจในสูตรนี้นะคะ เราก็มาตามกันต่อเลยค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ หลัก อ่า โดยสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วค่ะ ผลการคำนวณนะคะ หลักสิบเลขเด่นได้ หก เจ็ด เก้า หลักหน่วยคำนวณเลขเลขเด่นได้ เจ็ด แปด ศูนย์ ค่ะนำทั้งสองคู่ชุดมาจับกันนะคะ ก็จะได้ สอง ตัวบนนะคะ ผลการออกรางวัลออกอยู่ที่ เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ ก็เข้า เก้า เจ็ด เต็มๆนะคะ ถ้าใครตามสูตรนี้อยู่นะคะ ก็ยินดีด้วยค่ะ ก็ได้เฮนะคะ บางคนอาจจะยังลองมองลองพิจารณาดูอยู่ แต่ไม่เป็นไรงวดนี้ก็ลองมาพิจารณากันอีกรอบนะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ ก็เข้าหลักสิบที่เลขเก้าและหลักหน่วยเข้าที่เลขเจ็ดนะคะ ก็ปังๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้ค่ะ อ่าเราก็จะนำสูตรนี้นะคะ มาเดินต่อนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน หกสาม วิธีการคำนวณหลักสิบก็ใช้หลักแสนบวกหลักสิบสองครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกห้าบวกหนึ่งบวกสองค่ะ หลักหน่วยใช้หลักแสนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกสองบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็นำหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ มาชนกันจับคู่เป็นคู่ชุดสองตัวบนปักหลักนะคะ เริ่มคำนวณเลยนะคะหลักสิบแอดมินจะขีดเส้นสีฟ้าและหลักหน่วยจะขีดเส้นสีชมพูค่ะ เริ่มจากหลักสิบก็ใช้สามบวกห้าบวกห้า สามบวกห้าได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสามค่ะ นำเฉพาะเลขสามมาบวกเลขคงที่ สามบวกห้าได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นปักหลักสิบนะคะ ได้แปดเก้าหนึ่ง ต่อไปปักหลักหน่วยค่ะ สามบวกแปดบวกสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ค่ะ สิบสี่นำเฉพาะเลขสี่มาบวก สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า ได้เลขเด่น หก เจ็ด เก้า นำทั้งสองชุดนี้มาจับคู่กันได้เลข แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ผลการออกรางวัล แปด เจ็ด สาม สอง แปด หก งวดนี้เข้า แปด หก ค่ะ ข้างบน แปด หก อ่า มาดูกันต่อเลยเส้นสีฟ้านะคะ ใช้ แปด บวก แปด บวก แปด แปด บวก แปด ได้ สิบหก สิบหก บวก แปด ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ นำเฉพาะเลขสี่มาบวก สี่ บวก ห้า ได้ เก้า เก้า บวก หนึ่ง ได้ สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก สอง ได้ สอง สูตรต่อไปนะคะ เส้นสีชมพู แปด บวก ห้า บวก สาม แปด บวก ห้า ได้ สิบสาม สิบสาม บวก สาม ได้ สิบหก ค่ะ สิบหก นำเฉพาะเลขหกมาบวก หก บวก สอง ได้ แปด แปด บวก หนึ่ง ได้ เก้า เก้า บวก สอง ได้ สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ได้เลขเด่น แปด เก้า หนึ่ง จับคู่ชุดได้ เก้า แปด เก้า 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 หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง ผลการออกรางวัลค่ะ ห้า หก เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง อ่า งวดนี้เข้าที่ เก้า หนึ่ง นะคะ ต่อไปค่ะ นำห้ามาบวกเก้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนำเฉพาะเลขสามมาบวก สามบวกห้าได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หลักหน่วย ใช้ห้าบวกเก้าบวกสอง ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก นำเฉพาะเลขหกมาบวก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง จับคู่ชุดได้ แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งผลการออกรางวัล เก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง สองตัวบนออกหนึ่งหนึ่ง งวดนี้เข้าที่คู่หนึ่งหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนำเฉพาะเลขหนึ่งมาบวก หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า หลักหน่วยใช้เก้าบวกแปดบวกแปด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้ ยี่สิบห้า นำเฉพาะเลขห้ามาบวก ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ได้เลขเด่น เจ็ดแปดศูนย์ นำมาชนกันทั้งสองชุดจับคู่ได้ หกเจ็ด หกแปด หกศูนย์ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์ ผลการออกรางวัลค่ะ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นที่น่าตกใจแต่สูตรนี้ก็เข้าที่ เก้าเจ็ด ค่ะ ปาฏิหาริย์มีจริงสำหรับการออกรางวัลนะคะ เพราะฉะนั้นการถูกรางวัลของพวกเรามันก็ต้องมีจริงค่ะ เราก็มาสู้กันต่อ อ่ะ มา งัดกันอีกสักตั้งในงวดนี้ หลักสิบใช้ เก้าบวกเก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด นำเฉพาะเลขเจ็ดมาบวก เจ็ดบวกห้า ได้สิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า หลักหน่วยค่ะ ใช้เก้าบวกเก้าบวกแปด เก้าบวกเก้าบวกแปด เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกนำเฉพาะเลขหกมาบวก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งค่ะ นำทั้งสองสูตรนี้มาจับคู่ชุดนะคะ ได้ สองแปด สองเก้า สองหนึ่ง สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง และห้าแปด ห้าเก้า ห้าหนึ่งค่ะ สองตัวบน ปักหลักค่ะ มันเป็นสูตรปักหลักนะคะ แต่ช่วงนี้เขาฮิต เลขดังเลขอั้นนะคะ ถ้ามีเลขไหนที่ตรงใจกับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองซื้อกลับไปกลับมาได้นะคะ โดยเฉพาะเลขที่ตอนนี้มันดังอยู่ เปรียงเปรียงปลางๆอยู่ตอนนี้นะคะ ทะเบียนนายกนะคะ ห้าเก้าเก้าห้า มันก็ตรงกับเลขสูตรนี้พอดีนะคะ ก็อย่าทิ้งมันนะคะ และก็เลขดังค่ะ สองแปด สองแปด ยังไม่ออกนะคะ อย่าลืม และ สองเก้า แล้วก็มี หนึ่งสองสองหนึ่ง แถมพ่วงมาให้นะคะ สำหรับบรรดาเลขดังทั้งหลาย ก็น่าจับตามองทั้งเก้าตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกพิจารณาดูนะคะว่า เลขไหน มันจะตรงกับเลขดังบ้าง ก็ยังมีเลข ที่มันดังสิบอันดับงวดที่แล้วก็ยังมี แปดห้าห้าแปด อีกนะคะ ที่มันตรงกับชุดนี้นะ เพื่อนก็ ลองเก็บไว้พิจารณานะคะสำหรับเลข ชุดนี้นะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะใช้สติในการตัดสินใจค่ะ แต่ถ้าไม่รีบนะคะจะหาไม่ได้นะคะเลขชุดพวกนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ